บางคนบอกโหมันใช้เวลาหานานจังเลยนะครับ มันใช้เวลาหานานจังเลย แล้วก็มันค่อนข้างหายาก ผมมี indicator ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันชื่อ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Better Wealthiness นะครับ ซึ่งเรากำลังอยู่ในรายการของ เอ่อ Better Trading นะครับ การเทรดที่ดีกว่า ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของจิตวิทยานะครับ แนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญ หรือว่าแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มันมากกว่าแนวรับแนวต้านธรรมดานั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่ามันจะมีนัยสำคัญหรือว่ามันนะครับจะใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อ support resistance นะครับ หรือว่าแนวรับแนวต้านก่อน ผมจะมองในส่วนของทฤษฎีก่อนนะครับว่า เฮ้ย จิตวิทยาแนวรับแนวต้านนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แนวรับแนวต้านครับนะ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วครับนะ ขอทฤษฎีก่อนก็แล้วกัน แนวรับนะครับ คือแนวราคานะครับ ที่มันอยู่ต่ำกว่าณราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ หรือว่า resistance line เป็นแนวที่มันอยู่สูงกว่าราคาณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันบอกระดับราคานะครับ ที่ผู้คนในตลาดนะครับ ให้ความสำคัญและตอบสนองเมื่อราคามาถึงราคานั้นๆนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีความหมายยังไงได้บ้าง แนวรับและแนวต้าน และมันสำคัญต่อการเทรดยังไงบ้างนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเลย ในแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อราคานะครับ พุ่งเข้ามาใกล้ราคาของแนวรับ เราเนี่ยจะโฟกัสฝั่งหน้า buy นะครับ เออ แล้วก็เมื่อราคานะครับ พุ่งเข้ามาใกล้ราคาของแนวต้าน เราก็จะโฟกัสฝั่งหน้า sell นั่นเองนะครับ ไหนลองดูอย่างในรูปภาพนี้ก่อนเลย อย่างในรูปภาพนี้ครับนะ เราจะเห็นว่ามีการตีเส้นนะแบบนี้เลย นี่คือแนวต้านนะครับ ด้านบนนะ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่มันรองลงมาอีกนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เลย นี่ก็เป็นบริเวณที่มันเป็นแนวรับ อ่า อย่างนี้ครับ การตีเส้นแนวรับแนวต้าน แต่มันจะมี advance ขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวดูกันไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าราคาอยู่ระหว่างกลางแนวรับและแนวต้านสำคัญนะครับ ให้รอจนกว่าราคาจะวิ่งไปแนวใดแนวหนึ่งนะ จนกว่าจะปลอดภัยในการเข้าเทรดที่มากขึ้น อ่า กำลังพูดถึง ถ้าราคานะ สมมุติเนี่ยอยู่บริเวณเส้นปะณปัจจุบันนี้นะครับ มันราคาอยู่ประมาณนี้อ่ะ ยังไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์ ยังไม่จำเป็นต้องเข้าเทรดครับ ทั้งหน้า buy และหน้า sell เออ วันนี้ใครที่เป็นคนใหม่ครับ กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวรอนะครับ ให้มันถึงบริเวณ ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวต้านหรือเปล่า หรือบริเวณเส้นแนวรับหรือเปล่านะครับ ค่อยเลือกจะพิจารณาเข้าออเดอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัย ไม่เสี่ยงต่อเงินทุนที่เรากำลังจะลงทุน หรือในการที่เราจะออกคำสั่งมีออเดอร์นั่นเองนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวราคาใน time frame ใหญ่ก่อน เพราะใช้ระยะเวลาในการเกิดนานกว่าและมีการตอบสนองมากกว่า time frame เล็ก อ่า ความหมายในที่นี้นะครับ มันก็กำลังจะบอกกับเราว่า เราเนี่ยควรโฟกัสแนวรับและแนวต้านนะครับ ใน time frame ที่มันใหญ่กว่านั่นเอง เพราะว่ามันจะมีนัยสำคัญที่มากกว่านะครับ คือเรียกได้ว่าถ้าเป็น time frame ใหญ่ครับ มันเกิดจากการรวมตัวกันของ time frame เล็กๆ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเรื่องของ อ่า แท่งเทียนนะครับ ใน อี พี ต่อไป กำลังจะบอกว่า time frame เล็กครับ เมื่อรวมตัวกันหลายๆแท่ง มันจะเกิดเป็น time frame ใหญ่ เออ ฉะนั้นครับ เชื่อถือได้นะครับ ในจำนวนคนที่มากกว่า ในผู้คนที่มากกว่า และ time frame ที่ใหญ่กว่านั่นเอง เดี๋ยวผมบอกข้อดีและก็ข้อควรระวังนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียนะ ข้อดีและข้อควรระวังนะครับ ในการใช้แนวรับแนวต้านดีกว่า ข้อดีของแนวรับและแนวต้านนะครับ หนึ่งคือ ข้อดีนะครับ ลดความเสี่ยงในการโดนลากของออเดอร์ที่เราเข้าเทรดได้ อ่า ยังไง ยังไง ลองอธิบายใช่ไหมครับ อ่า อย่างเช่น บริเวณนี้นะครับ เราเห็นว่าเป็นบริเวณแนวรับ เราเนี่ยเมื่อมาเข้าเทรดบริเวณนี้ครับ อ่า โฟกัส buy เมื่อราคาวิ่งมาถึงเราโฟกัส buy ขึ้นไปได้ อย่างน้อยครับ หากเรามี stop loss stop loss เราจะสั้น เราจะเสียทุนของเราที่น้อยนะครับ ไม่โดนลากจนพอร์ตเสียหายนะครับ เจ็บแบบเหมือนแมวข่วนนะครับ ไม่ใช่เสือขย้ำ เออ สองครับ ได้จุดเข้าออเดอร์ที่ดีนะครับ และปลอดภัยในทุกๆสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนหรือเป็น sideway นั่นเอง อืม มันจะปลอดภัยขึ้นนะครับ หากเรามีโซนการเล่น หากเรามีแนวรับแนวต้านที่ชัดเจน รอถึงจุดเข้าที่ดีได้ จะลดความเสี่ยงในพอร์ตของเราลงได้ และลดความเสี่ยงนะครับ ตัวของเงินทุนที่เราเอามาลงได้นั่นเอง ทีนี้เราไปดูข้อควรระวังกันบ้างนะครับ ข้อควรระวังของแนวรับและก็แนวต้านเนี่ยมันมีอะไรบ้าง การที่ไม่มีแนวรับแนวต้านนะครับ จะไม่มีแนวรับแนวต้านไหนเลยนะครับ การันตีว่าราคาจะพักตัว หรือว่ามันจะกลับตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นก็คือห้าม overtrade นะครับ แบบไม่มีระบบ ก็คือพอร์ตอาจจะเสียหายได้ มันหมายความว่ายังไงนะครับ มันหมายความ มันหมายความว่า แนวรับแนวต้านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ confirm ให้คุณได้อยู่ดีว่า ตรงนั้นมันจะกลับตัวหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นราคาที่มันรับได้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นราคาที่มันต้านได้หรือเปล่า มีอาจจะมีการแหกโซน แหกราคา แหกแนวรับแนวต้านได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการเทรดหรือการลงทุนอยู่แล้วนะครับ แต่กำลังจะบอกว่ามันใช้อ้างอิงได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนของแนวรับและแนวต้าน แต่อย่าไปปักใจเชื่อ และก็อย่าไป overtrade นะครับ ณ โซนใดโซนหนึ่ง ณ ราคาใดราคาหนึ่ง ณ แนวรับแนวต้านใดแนวแนวต้านหนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีและควรข้อระวังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ผมกำลังจะพูดถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มีใครในที่นี้หรือเปล่าครับนะ ตีแนวรับและแนวต้านเนี่ย ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเส้นปลายไส้นะครับ แล้วก็ปลายไส้ด้านบน แล้วก็ปลายไส้ด้านล่างอยู่ ผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นแบบนั้นเลย ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดเลยนะครับ ไม่ผิดเลย ถ้าเป็นผมเองนะครับ ในเวอร์ชั่นก่อนๆเนี่ย เห็นนะครับ ในราคาปลายไส้สมมุตินะครับ นี่ นี่คือปลายไส้นะครับ ฉะนั้นมองเป็นบริเวณเนี่ย แนวต้านได้ไหมนะครับนะ เออ มองเป็นบริเวณแนวต้านได้ไหม ผมเองในอดีตนะครับ ใช้อย่างนี้เลย อ่ะ เห็นปลายไส้ด้านล่างนะครับ เห็นปลายไส้ด้านล่างแบบนี้เนี่ย มองเป็นแนวรับเนี่ยได้ไหมนะครับ ก็จะบอกว่า <laughs> ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ ไม่ผิดเหมือนกัน แต่วันนี้ผมกำลังจะมาอธิบายว่า ผมจะมา advance แนวรับและแนวต้านนะครับ ที่มีนัยสำคัญ และอาจจะเป็นจุดกลับตัว หรือจุดเข้าออเดอร์ให้กับเทรดเดอร์หลายคนได้ครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการกลับตัวที่มากกว่า ซึ่งมันมองยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป backtest ดู และจะพาไปหาโซนของแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้าของ Trading View นะครับ ซึ่งเป็นกราฟจริงเลย อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ตัวของทองคำนะครับ หรือว่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นั่นเอง หลายคนก็จะเล่นคู่นี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่ามีการวิ่งไว <laughs> มีการที่จะวิ่ง โอ้โห รอบสวิงนี่เยอะเลยนะครับ วิ่งหลาย point หลายจุดกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นผมในเวอร์ชันก่อน อย่างที่บอกนะครับ ก็เห็นปลายไส้แบบนี้ครับ ไม่พ้นเลย ผมจะต้องตีนะครับ บริเวณแบบนี้ นี่ นี่นะครับ คือบริเวณแนวต้านนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณแนวรับนั่นเองนะครับ นี่ต้านด้านบนราคาที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ แล้วก็ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าหก อันนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับ มีใครนะครับยังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่า ผมเองก็ทำนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มาเล่นแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำแบบนี้แหละครับ มันอ้างอิงได้ดูได้นะครับ แต่มันจะไม่ค่อยใช้งานไม่ค่อยได้จริงเท่าไหร่นะครับ เออ ใช้งานไม่ค่อยได้จริงนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยมันมาถึงบริเวณแนวนี้โซนนี้เนี่ยได้ยากนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้นะครับว่าจิตวิทยาแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญเนี่ยมันจะต้องเช็คกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มองกันยังไงบ้าง มันสามารถที่จะกลับตัวมีเปอร์เซ็นต์การกลับตัวเนี่ยได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย แนวรับแนวต้านนะครับ ที่มีนัยสำคัญเนี่ยผมจะให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับ ในแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มีนัยสำคัญเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เช็คนะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ แนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ผมมีอยู่สองข้อนะครับในการที่จะให้เช็คกันว่านั่นคือแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการกลับตัวนะครับ หรือว่าเป็นจุดเข้าออเดอร์ให้พี่ๆหลายคนได้นะครับ ซึ่งเราจะเช็คกันอยู่สองข้อนั่นเอง หนึ่งนะครับ ดูไปพร้อมกัน หนึ่งนะครับ มีทั้งแนวรับและแนวต้านในโซนเดียวกัน เออ มีทั้งแนวรับและแนวต้านเนี่ยบริเวณในโซนเดียวกันเลย สองครับ สัมผัสกันเนี่ยสองจุดถึงสามจุดเนี่ยขึ้นไปเลย แสดงว่าถ้าจุดเดียวเนี่ยอาจจะไม่ใช่โซนแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญแล้วนะครับ จะต้องเป็นมีทั้งแนวรับและแนวต้านในจุดเดียวกันนั้นนะครับ สัมผัสกันเนี่ยสองถึงสามจุดขึ้นไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะเน้นเลย อาจจะเป็นข้อที่สามก็ได้นะครับ คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบตีเป็นเส้น ใครจะตีเป็นเส้นก็ได้นะครับ ไม่ผิดเลย แต่ผมนี่จะตีเป็นกรอบเล็กๆออกมาแค่นั้นเอง นี่ ไหนลองหาให้พี่ดูหน่อยนะครับ ไหนลองหาให้ดูหน่อยว่า ที่มีนัยสำคัญนะครับ สองจุดสามจุดขึ้นไปเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยถ้ามีแค่หนึ่งจุดนะครับ ผมเองก็จะนับบริเวณนี้เลย นี่คือแนวต้านนะครับ แล้วก็นี่เป็นบริเวณแนวรับ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ ผมเองจะหาเป็นจุดหรือว่าโซนที่มันมีนัยสำคัญกัน นี่ อย่างโซนแรกนะครับ ที่ผมมองดู ผมก็จะเห็นนะครับ บริเวณชุดนี้นะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ ค่อนข้างมีนัยสำคัญกันเลย ผมจะไม่ตีเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ผมจะตีโดยที่มันมีค่า มีค่าเฉลี่ยนะครับ มีค่าเฉลี่ย มี error ให้มันอยู่ เป็นกรอบเล็กๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ว่ามันมีแนวรับแนวต้านเนี่ย ที่มันซ่อนอยู่กี่จุดกันบ้าง เริ่มนับกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ลงมาเป็นบริเวณแนวรับนะครับ เมื่อผ่านลงมาอีก เด้งกลับขึ้นมานะครับ มาชนบริเวณนี้ไม่สามารถผ่านไปได้ ผมเองก็จะนับตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุด ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ แล้วก็อ่ะตรงนี้ใครจะนับหรือไม่นับก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เมื่อผ่านลงมาแล้ว กลับตัวขึ้นมา มาชนบริเวณโซนเดิมแนวเดิมนี้นะครับ มีนัยสำคัญ ก็ทำให้กลับตัวลงไปได้นะครับ เนี่ยเมื่อลงไปแล้วกำลังจะกลับมานะครับ กำลังจะกลับมาก็มาติดบริเวณโซนเดิมอีกเหมือนกันนะครับ ปาไปแล้วสี่จุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถผ่านไปได้กลับตัวลงมานะครับ แล้วก็ทำการกลับตัวขึ้นไปนะครับ ไปชนบริเวณนี้โซนนี้ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ก็รวมกันไปเลยนะครับ เป็นห้าจุดแล้วตอนนี้ แต่เมื่อมันผ่านไปแล้วนะครับ กลับตัวลงมาเนี่ย กลับมา test บริเวณเดิมแนวเดิมนะครับ นี่กลับมา test บริเวณเดิมแนวเดิม ก็มีการดีดตัวขึ้นไปได้นะครับ และเมื่อผ่านลงมาเสร็จแล้วนี่แหละครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าเป็นอย่างกราฟณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างกราฟณปัจจุบันนี้เนี่ย ผมจะหาโซนไว้รอเนี่ยประมาณหนึ่งโซนหรือสองโซนนะครับ สำหรับในการเล่น ตามแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญ นี่เลย โซนแรกที่ผมมองเลยโฟกัสเลยนะครับ นี่คือแถวแถวราคาประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมันมีทั้งแนวรับและแนวต้านอาศัยกันอยู่นะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็นเทคนิคแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญก็ได้นะครับ สัมผัสกัน หนึ่งจุด สองจุดนะ สามจุด สี่จุด ห้าจุด หกจุด นี่ผมบอกได้เลยนะว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมาก เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมาก หากนะครับกราฟเนี่ยกลับตัวขึ้นมานะครับ หากกราฟที่กลับตัวขึ้นมาเนี่ย มารอราคาแถวนี้ครับ ก็จะเป็นราคาที่ปลอดภัยเลย ก็จะเป็นราคาที่ปลอดภัยเลยนะครับ ในการที่จะเข้าเซลล์ลงมานะครับ เพราะมันคือเป็นบริเวณมองว่าเป็นบริเวณแนวต้านแล้ว เนื่องจากว่ามันอยู่สูงกว่าณราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไว้อีกโซนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการดูนะ ผมจะหาไว้อีกโซนหนึ่งเพื่อเป็นการดูนะครับว่ามันมีนัยสำคัญกัน และกราฟนะครับ อาจจะมีการกลับตัวได้นะครับ อ่า จริงๆตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจ นี่ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ กรอบนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าก็ค่อนข้างนะครับ ที่จะมีนัยสำคัญกันมากเลย ลองนับดูนะครับ ลองนับดูนะ เนี่ยครับ สัมผัสกันนะ หนึ่งจุดครับ ตรงนี้นะครับ สองจุดนะ สามจุดนะครับ ผมนับใหญ่ๆเลยเป็น สามจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สี่จุด เนี่ยครับ พอราคาขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ ก็อาจจะกลับตัวลงไปได้นะครับ เรามาดูกันว่า เฮ้ย เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากพวกนี้ได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นผมเองนะ ก็จะรอราคาเนี่ยขึ้นมาณบริเวณแนวต้านนะครับ ที่มันมีนัยสำคัญ แล้วก็อาจจะกดเซลล์ลงไปนะครับ มองพิจารณาฝั่งหน้าเซลล์ แบบนี้เราก็จะได้จุดเข้าที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูว่ามันนะครับ เป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า อืม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า เมื่อราคาเนี่ยเด้งมาบริเวณแนวรับของ เอ่อ แนวต้านของเรานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยที่เราหาไว้กันนะ โซนบริเวณนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบ ถ้ามาถึงบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ short ลงไป หรือใครก็ได้ตั้ง pending order ไว้สำหรับไม้นี้นะครับ ยอม stop loss สั้นๆนะครับ ที พี เนี่ยก็ประมาณนี้ เอาสัก หนึ่งพัน จุดนะครับ หนึ่งพัน จุด แล้วก็ stop loss นะครับ เอาสัก ห้าร้อย จุด ให้มันเป็นแบบ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เห็นไหมครับว่ามันก็จะได้นะครับ ราคา สองพันสามร้อยสี่สิบ มา แล้วก็มาปิดนะครับ หนึ่งพัน จุดที่ สองพันสามร้อยสามสิบ ก็จะได้ หนึ่งพัน จุดแล้ว นี่คือหลักการและเทคนิคของ Flip SR นะครับ เขาเรียกว่า Flip SR คำว่า Flip SR คืออะไรนะครับ จริงๆมันก็คือแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญนั่นแหละนะ Flip คือการพลิกการเปลี่ยนใช่ไหมครับ เนี่ยผมจะอธิบาย Flip คือการพลิกการเปลี่ยน Flip จากแนวรับมาเป็นแนวต้าน Flip จากแนวต้านไปเป็นแนวรับนะครับ Flip จาก Support ไปเป็น Resistance Flip จาก Resistance ไปเป็น Support ก็จะเกิดเป็นโซนแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญกันนะครับ ถ้ามาถึงจุดนี้เราก็ sell ลงไปได้นะครับ เมื่อเรา sell ไปแล้ว อ่า ก็ ก็หาใหม่นะครับ ก็หาใหม่ว่า เฮ้ย โซนพวกนี้เนี่ยมันจะมีนัยสำคัญกันได้หรือเปล่า แม้กระทั่งนะครับ ผม ผมจะบอกว่าแม้กระทั่งครับ เมื่อเราเข้าไปแล้ว ที พี กันไปแล้วครับ จุดนี้บริเวณนี้ใช่ไหมครับ ราคามันอยู่ณ ณ ปัจจุบันตอนนั้นนะครับ เราสามารถมาหาบริเวณแนวรับเลยก็ได้ หลักการการหาแนวรับนะครับ ก็คงเป็นเหมือนกัน สัมผัสกัน สองจุดสาม จุดขึ้นไปนะครับ สัมผัสกัน สองจุดสาม จุดขึ้นไป ผมจะพาดูบริเวณนี้นะครับ จะพาดูบริเวณนี้เลย นี่ก็คือเป็นบริเวณที่มันนะครับ มีแนวรับและแนวต้านเนี่ยอาศัยอยู่ ลองนับกันดูนะครับ นี่เลย หนึ่ง จุดนะครับ สอง จุด และนี่เลยนะครับ ก็คือ สาม จุด ผมมองว่า โอ้โห เริ่มเป็นแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญแล้วนะครับ เริ่มเป็นแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยสำคัญแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะมันสัมผัสกัน สอง จุด หรือ สาม จุดเนี่ยขึ้นไปแล้ว ทีนี้ครับ นี่เห็นไหม พอกราฟย่อตัวลงมาครับ พอกราฟย่อตัวลงมาก็มาแตะก็มาสัมผัสบริเวณ Flip SR หรือว่าแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญครับ หากเราแบบเข้าสถานะในการตำแหน่งซื้อหรือว่า buy ขึ้นไปนะครับ ดูซิว่า Setup หนึ่งพัน เอ่อ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ที พี หนึ่งพัน จุด แล้วก็ Stop Loss ห้าร้อย จุดของเราเนี่ย มันจะ work ไหมนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ยัง work อยู่ดีนะครับ ก็ยัง work อยู่ดี ขึ้นมา เด้งขึ้นมา หนึ่งพัน จุด ง่ายๆเลยนะครับ มันจะง่ายต่อแผนของเรา มันจะง่ายต่อการที่เราจะคาดการณ์และมีออเดอร์ได้นะครับ อ่ะ เมื่อผมหาโซนแบบนี้ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะลองให้ราคานะครับ มันลองวิ่งดูนะ เพราะว่าเราหาโซนกันไว้แล้วเนาะ ผมจะลองให้ราคาเนี่ยมันลองวิ่งดูนะครับ ในเบื้องต้น อ่า นี่ ปึ๊บ นะครับ ก็ยังอยู่ประมาณนี้ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ให้เราหานะครับ บริเวณโซนของเราเนี่ยไว้รอ ให้เราหาบริเวณโซนของเราไว้รอนะครับ ให้เราหาบริเวณโซนของเราไว้รอ ซึ่งโซนที่มันเคยเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ มันใช้ซ้ำได้หมดเลย มันใช้ซ้ำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันมีนัย ยิ่งมีนัยสำคัญกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เฮ้ย เห็นไหมว่า เนี่ยครับ เหมือนที่ผมบอกเลย โซนนี้เนี่ยเรายังใช้อ้างอิงได้ นอกจากการ buy ขึ้นไปเมื่อกี้แล้วนะครับ เมื่อหลุดลงมา เมื่อหลุดลงมาครับ เขาก็กลับมา test บริเวณเดิม แนวเดิมนะครับ เขากลับมา test บริเวณเดิมแนวเดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับตัวลงไป แล้วก็กลับตัวลงไปเลยนะครับ นี่ อย่างเช่นอย่างนี้ วาง stop loss นะครับ แบบนี้ แล้วก็ ที พี แบบนี้ อันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันหลุดบริเวณที่มันเป็นแนวรับนะครับ มันกลายมาเป็นแนวต้านนะครับ เมื่อมันผ่านมาแล้วนะครับ ก็มา test บริเวณเดิมแนวเดิมก็กลับตัวลงมาได้นะครับ แบบนี้เราก็หาไปต่อนะครับว่า เฮ้ย กราฟจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะครับ มันจะไปติดราคาไหนบ้าง อ่ะ เราดูกันนะ ซึ่งผมก็ยังมองบริเวณด้านบนนะ ถ้ามันขึ้นมาได้ ผมก็อาจจะพิจารณาออเดอร์ฝั่งหน้า sell นะครับ ลงไปตาม trade setup นะครับ อ่ะ เห็นไหมว่าเรารอได้นะครับ เรารอ รอจนกระทั่งที่แบบสบายใจนะครับ ในระดับหนึ่งค่อยพิจารณามีออเดอร์ได้นะครับ เราหาไว้เลยนะครับ เราหาไว้รอเลย อ่ะ ถ้าอย่างนี้นะ ผมเองก็จะเริ่มหาต่อไปได้แล้วว่า เฮ้ย แนวรับแนวต้านเนี่ย ชุดถัดไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเริ่มจะเห็นว่า อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเริ่มมีแนวรับและแนวต้านเนี่ยอาศัยอยู่ซ่อนอยู่นะ ดูไปพร้อมกันกับผมนะ ดูไปพร้อมกันกับผมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มีแนวแนวต้านนะครับ ซ่อนอยู่นะ หนึ่งจุดนะครับ นับแบบนี้นะ หนึ่งจุด นี่ครับ แนวรับนะครับ จุดที่สอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ จุดที่สาม แสดงว่าเมื่อกราฟลงมาตรงนี้แล้วเนี่ย มีสิทธิ์ที่มันจะกลับตัวขึ้นไปได้ อ่ะ ผมจะลองวาง position นะครับ ตำแหน่งในการซื้อนี่ไว้ประมาณแถวนี้ก่อน ปึ๊บ นะครับ stop loss แบบนี้นะ ที พี ประมาณนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันลงมาแล้วจะสามารถดีดตัวขึ้นไปได้หรือเปล่า หรือมันจะไม่ลงมาก็เป็นไปได้ แต่นี่คือแผนที่เราวางไว้นะครับ อ่า ไปดูกันเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้าง sideway กันอยู่นะครับ อืม จริงๆแล้วนะครับ ชุดพวกนี้เนี่ยมันเริ่มสร้างแนวรับแนวต้านใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็หาจุดนะครับ หรือว่ามองนะครับ บริเวณแนวรับแนวต้านเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นใหม่ได้หมดเลยนะ ที่มันเกิดขึ้นใหม่ได้หมดเลย อ่า โอเคนะครับ ชุดนี้นะ ชุดนี้ผม ผมมองว่ามันผ่านบริเวณแนวต้านมาแล้ว ผมยังจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมอาจจะมารอบริเวณด้านบนเนี่ย ค่อย sell ลงมา นี่นี่นี่ ตำแหน่งสถานะการ short เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างใช้ไปแล้วนะครับ ก็อาจจะโดนทำลายได้ นี่ แต่ผมจะมาวาง position นะครับ ประมาณนี้ไว้ ถ้ามันมาถึงบริเวณด้านบน โอ้ อยากจะ sell มากเลยนะครับ อ่า นี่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  เราต้องดูแรงนะครับ ณ ขณะนั้นด้วย เราต้องดูแรงณขณะนั้นด้วยนะครับ ว่า เฮ้ย เป็นยังไงบ้างนะครับ แนวรับแนวต้านชุดนี้บริเวณนี้ อย่างน้อยๆครับนะ ถ้าแรงมันขึ้นมาแล้วกำลังจะสามารถกลับตัวลงไปได้ เราจะเห็นครับว่าตรงแถวนี้เนี่ย มันมีแนวรับแนวต้านเนี่ยอาศัยอยู่นะครับ เราจะเห็นแนวรับแนวต้านเนี่ยอาศัยอยู่ ก็สามารถที่จะเลือกพิจารณานะครับ แล้วก็มีออเดอร์เนี่ย ประมาณนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ได้ เอาจนมาถึงนะครับ บริเวณที่มันเป็นปลายไส้ของตรงนี้ก็ได้ในการเก็บกำไรก็ไม่น้อยนะครับ อ่า ดูต่อไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่า เมื่อเรานะครับตั้ง stop loss ที่เหมาะสม แล้วก็ ที พี ที่เหมาะสมครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บกำไรนะครับ ได้เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเอาจุดที่ปลอดภัยเนี่ยก็เป็นบริเวณที่มันเป็น อ่า แนวต้านเดิมชุดนี้นะครับ เห็นไหมว่าไม้นี้ก็ชนะนะครับ ในโซนของเราในแผนของเราได้แล้วนะครับ ซึ่งเก็บกำไรจริงๆเนี่ย โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย จุดกันเลยนะครับ นี่ เราก็จะไปหาโซนต่อไปว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันมีนัยสำคัญกันยังไงบ้าง แต่วันนี้ครับผมกำลังจะบอกว่าเล่นแบบนี้ดีมากแล้วครับ เดี๋ยวดูดีๆนะ บริเวณนะครับ กรอบแดงๆนี่แหละของผมเนี่ย กรอบสีแดงๆเนี่ยของผมเนี่ย บางคนบอกโหมันใช้เวลาหานานจังเลยนะครับ มันใช้เวลาหานานจังเลย แล้วก็มันค่อนข้างหายาก เออ มันมีวิธีการไหนที่ มันจะลดเวลาตรงนี้ได้บ้าง แต่ว่าพี่อยากได้เนี่ย เส้นประมาณนี้ กรอบประมาณนี้นะครับ ผมมี indicator ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันชื่อ W Zone นะครับ ผมเปิดขึ้นมาเลย ดูนะว่าโซนมันจะ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่ผมหานะครับ indicator ตัวนี้หาให้หมดแล้ว <laughs> indicator ตรงนี้เนี่ยหาไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา พาไปดูความง่ายนะ ผมจะพาไปดูความง่ายนะครับ นี่ พี่เห็นอะไรไหมครับ เส้นที่ผมตีเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเส้นที่ผมตีไว้เนี่ย เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่านับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุดเนี่ย ที่มันมีนัยสำคัญกันเนี่ย วันนี้ครับ W Zone หาให้ผมหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะลบ ออกนะ สิ่งที่ผมวาดไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามัน generate ยังไงบ้างนะครับ ตัวของ W Zone อ่ะ ผมลบการวาดต่างๆออกไปทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ มันจะหาให้เรานะครับ ก็คือ ยิ่งเป๊ะกว่าเราด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งเป๊ะกว่าเราหาด้วยซ้ำ เนี่ยเส้นนี้เนี่ยที่มันหานะครับ มันเกิดจากอะไร ก็ต้องบอกเลยว่ามันหาจากบริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ หาได้เก่งกว่าเราอีกนะครับ เนี่ยดูครับ ตรงนี้มีทั้งแนวรับและแนวต้านอาศัยอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีทั้งแนวต้านแล้วก็แนวรับอาศัยอยู่ แนวรับอาศัยอยู่ครับ แนวต้านอาศัยอยู่ แนวต้านอาศัยอยู่ครับ แนวต้านอาศัยอยู่ หมายความว่าไงครับ ราคานะครับ หรือว่าโซนตรงนี้เนี่ยมีนัยสำคัญกันมากเลย แล้วดูสิครับด้านล่างนี้ที่มันเป็นบริเวณเส้นแนวรับ ลืมอธิบายไปนะครับ หากเป็นแนวต้านมันจะเป็นเส้นสีม่วงๆหรือสีชมพูนี่แหละครับนะ แล้วแต่ใครจะมอง แต่ถ้ามันเป็นเส้นแนวรับนะครับ มันจะเป็นเส้นสีเขียวๆนะ มันจะเป็นเส้นสีเขียวๆอยู่ต่ำกว่าราคานั่นเอง แนวรับตรงนี้ครับ ทำไมมันถึง generate ออกมาได้ ทำไมมันถึงเป็นเส้นสีเขียวๆอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันมีแนวรับซ่อนอยู่ครับ นี่แนวรับที่หนึ่ง แนวรับที่สอง แนวรับที่สาม แนวรับที่สี่ ซ่อนอยู่นั่นเอง และมันปัดมากราฟฝั่งซ้ายมือนะครับ มีแนวต้านอาศัยอยู่ อีกหนึ่งจุด อันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ บริเวณแถวนี้อีกหนึ่งจุด หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เฮ้ย มันพออ้างอิงดูได้เลยนะครับว่า หากกราฟนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย มีทั้งแนวรับแนวต้านอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อกราฟเทลงมาอย่างรุนแรงแล้วนะครับ อาจจะทำการดีดตัวได้นะครับ เมื่อถึงบริเวณแนวรับที่มีนัยสำคัญได้ หรืออาจจะทะลุลงไปเลยก็ได้นะครับไปนะครับ นี่ก็คือความง่ายนะครับของแนวรับและแนวต้านนะครับ ที่มีนัยสำคัญนะครับ ใครที่วันนี้นะครับขี้เกียจหาแนวรับแนวต้านนะครับ ก็มี indicator ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเอากลับไป backtest ได้นะครับ เอากลับไปช่วยดูในการประกอบในการพิจารณาเข้าออเดอร์ได้นะครับ ก็จะง่ายต่อการเทรดของเราเลยนะครับ หากวันนี้ใครที่สนใจนะครับ ตัวของ indicator W Zone ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นทั้งแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มีนัยสำคัญ หาจุดเข้าให้เราเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ วันนี้สามารถที่จะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ หรือว่าสามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับ ที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยู่ในตัวของรายละเอียดนะครับ เข้ามาพูดคุยกับผมได้เลย เดี๋ยวผมเองนะ ก็จะแนะนำนะครับ indicator ตัวนี้ให้กับเทรดเดอร์นะครับ หลายๆคน เพราะว่าผมเองใช้งานจริง เห็นไหมครับว่ามัน generate แนวรับแนวต้านออกมาให้ผมได้หมดเลยนะครับ มันช่วยประกอบในการตัดสินใจของพี่ในการที่จะเข้าออเดอร์นั้นๆได้เลย เพื่อลดความเสี่ยงได้นะครับ และง่ายต่อการหาแนวรับแนวต้าน ที่พี่ต้องมาหาแบบปลายไส้ด้านบนปลายไส้ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมนะครับ ความรู้ใน อี พี ต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ work กันเลยนะครับสำหรับแนวรับและแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับหวังว่าหลายคนคงจะได้ความรู้กันไปนะครับ แล้วก็จะนำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับตัวผมวันนี้ในรายการของเอ่อ Better Trading นะครับ การเทรดที่ดีกว่าก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Better Wealthiness ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของเอ่อช่องทาง TikTok นะครับ Best Wealthiness นะครับ แล้วก็อ่า ไอ จี นะครับ ก็คือ Better อ่านะครับ มิสเตอร์ Better นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะไปกดติดตามกันได้ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็มีความรู้นะครับ ให้หลายๆ อี พี ด้วยนะครับ ถ้าติดตามกันครบ หนึ่งร้อย อี พี แล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณสามารถเทรดและเป็นโปรเทรดเดอร์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ